เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับผมวันนี้อยู่ในช่วง หัดใช้เอว howto นั่นเองนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนสเก็ต street ให้กลายเป็น surf skate นั่นเอง วันนี้นะครับเราได้ Sponsor มาจากทาง Surf Decal นะครับเป็นร้านที่ทำสติกเกอร์นะครับแปะบอร์ดแล้วก็ทำ grip tape นะครับซึ่งเราสามารถสกรีนลายที่เราคิดมาเองนะครับลงบน grip tape ได้และที่สำคัญนะครับเกล็ดเม็ดของบน grip tape นะครับจะไม่เหมือนเจ้าอื่นถามว่าไม่เหมือนยังไงนะครับคือเม็ดทรายนี้นะครับต่อให้เราถูยังไงนะครับโอกาสการหลุดจะยากกว่าปกตินะครับ Surf Decal นะครับแฟนเพจจะขึ้นให้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับคือแฟนเพจ Surf Decal นะครับ ทักไปพูดคุยสอบถามเรื่องลายของ grip tape นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นรุ่น limited นะครับ ใครที่ให้ Surf Decal ออกแบบนะครับ เราก็สามารถส่งคอนเซปต์ไปให้ได้ แล้วก็ลายนั้นจะมีแค่ของเราแค่อันเดียวนะครับ การติดสติกเกอร์นะครับค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวจะมี insert ขึ้นให้ดูนะครับ ทั้งการติดสติกเกอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็การติด grip tape นะครับ การติด grip tape นะครับสามารถแต่งได้ แล้วก็กรีดได้ค่อนข้างง่ายนะครับ มันติดง่ายกว่า grip tape ทั่วไปด้วยนะครับสำหรับ grip tape ของ Surf Decal นะครับ ผมไปดูที่บ้านของลูกค้ามาแบบว่าโอ้โหเครื่องทำยิ่งใหญ่มาก เพราะฉะนั้นนะครับไม่ผิดหวังสำหรับตัวนี้แน่นอน ใครสนใจนะครับนี่ครับ ร้านอยู่ด้านนี้นะครับ ซึ่งเราไม่ได้มีแค่อันนั้นใน point หลักของคลิปนี้นะครับที่เราทำคลิปนี้นะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับเล่น street นะครับแล้วอยากมาลองเล่น surf หรือว่าเล่น surf แล้วอยากกลับเล่น street นะครับก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน วันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนสเก็ต street ให้กลายเป็น surf skate นั่นเองถามว่าตัวช่วยคืออะไรนะครับนี่เลยครับ Waterborne นะครับผมที่ให้ของดีๆมาใช้นะครับตอนนี้มีหลายสีมากเลยนะครับแล้วก็เป็นของที่อยากได้มารีวิวมากๆเลยนะครับถ้า Waterborne ดูอยู่นะครับ อยากได้สีแดงนะ สำหรับ Waterborne นะครับหน้าตากล่องจะเป็นแบบนี้ครับ เปิดมานะครับผมเราจะเจอกับสติ๊กเกอร์นะครับนี่โลโก้ Waterborne 2 อัน แล้วก็มี Waterborne โลโก้อันนี้อีก 2 อัน เช่นเดียวกัน แล้วก็มีชุดน็อตครับชุดน็อตนะครับก็จะมีเป็นตัวน็อตที่ให้เราเอาใช้กับตัวอะแดปเตอร์นะครับกับตัว truck street นั่นเองแบบนี้มีถุงแบบนี้มาให้ แล้วก็ตัวพระเอกของเราครับอะแดปเตอร์ทั้งหน้าและหลังครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ครับ และด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ หลายคนสงสัยนะครับว่า Waterborne โฉมใหม่นะครับบางทีให้ตัวลูกยางนะครับเป็นสีเหลืองถามว่าต่างกับสีขาวไหมจริงๆไม่ต่างครับต่างแค่สีเฉยๆนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้อง panic หรือไม่ต้องตกใจกันนะครับหลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์สำหรับตัวอะแดปเตอร์แล้วนะครับเราก็เตรียมสเก็ต street ของเรามาเลยนะครับอันนี้คือผมเลือกตัวนี้มานะครับเพราะว่าผมจะเอา truck ตัวนี้นะครับเป็น Independent Hollow นะครับนี่เป็นตัวนี้ เราก็จะใส่ล้อ surf นะครับแล้วก็ใส่อะแดปเตอร์เข้าไปบนตัวนี้นั่นเองอุปกรณ์อย่างต่อไปที่เราต้องเตรียมนะครับไขควงครับ ประแจครับและ skate tool นั่นเอง ส่วนล้อนี้นะครับเราสามารถใส่ล้อสเก็ตก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดเหมือนกันนะครับแต่ผมแนะนำเป็นล้อใหญ่ๆนะครับซึ่งผมก็ใช้เป็นตัวไอ้อลองกระแตงอแรงกระตองนะครับ ประจำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็เอาของเก่าของเรานะครับมาใช้ได้เหมือนกันของจะมีประมาณนี้นะครับผม หลังจากที่เราวัด wheelbase ที่เราพอใจแล้วนะครับเราก็เอาตัว Waterborne มาลองทาบดูก่อนนะครับนี่แบบนี้นะครับเราทาบไว้นะครับคุณผู้ชมเราทาบปุ๊บเราพอใจกับ wheelbase ประมาณนี้ปุ๊บนะครับเราก็สามารถไปเล่นได้เลยไอ้ wheelbase อันนี้โอเคเลยเนี่ยโอเคครับหลังจากนั้นนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราถอดจากสเก็ตเก่านะครับออกมาก่อนแล้วก็เอาไปใส่ใน Waterborne กันครับ หลังจากที่เราถอดแล้วนะครับคุณผู้ชมให้เรานะครับเอาตัวอะแดปเตอร์มาก่อนเลยนะครับแล้วก็ใช้ Giant Skate Tool นะครับตัวนี้ขันที่ตรง kingpin นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการประกอบนะครับขันออกครับ ของใหม่ครับของใหม่ นี่นะครับขันออกแบบนี้นะครับใส่ไปปุ๊บหมุน จริงๆ skate tool ก็ได้นะครับแต่แบบนี้คือมันจะหมุนได้เรื่อยๆนะครับ เก็บส่วนประกอบดีๆนะครับ เราถอดออกมานะครับคุณผู้ชมอย่าให้มันก็แก๊กก็แก๊กนะแล้วก็ดึงออกเลยนะครับนี่ตรงนี้เพื่อความสะดวกนะครับ อันนี้คือเขาอาจจะระบีมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพอเราได้มาแบบนี้นะครับพอเราออกมาปุ๊บเราก็เอาตัว truck สเก็ตของเรานะครับหันทางลูกยางนะครับ มาเข้ามาด้านในนะครับแล้วก็เอาถุงสีฟ้านะครับถุงสีฟ้านะครับแกะออกมาเทใส่ตรงนี้ก่อนเลยแล้วก็เอาน็อตลงนะครับแล้วเราก็ใส่ตรงนี้นะครับเห็นไหมในกล้องเห็นไหม
เห็นพี่
นี่ใส่แบบนี้นะครับผมใส่มุมก่อนนะครับนี่ตรงนี้ก็ใส่ที่มุมเช่นเดียวกันเพราะว่าพอใส่มุมปุ๊บทีนี้มันจะง่ายนะครับ แล้วเราก็ใส่ให้ครบทุกอัน ใส่ไปหลวมๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้ skate tool นะครับเป็นตัวเก็บงานอีกทีหนึ่งเชิบหลังจากนั้นนะครับให้เราเอา skate tool อยู่ไหนเอา skate tool นะครับปรับตรงนี้ไว้เป็นตรงกลางนะครับให้ตัวกอกแกกนะครับเป็นตรงกลางหรือว่าให้มันหมุนไปทางขวาก็ได้นะครับหลังจากนั้นครับเรากดน็อตตัวล่างไว้นะครับด้านน็อตตัวล่างคือตรงนี้ แล้วเราก็เอาตัว skate tool นะครับขันตรงที่น็อตตัวเมียนะครับแล้วก็หมุนไปด้านขวานะครับปึ๊บเอาปืนหลุดไอ้ ถ้าลูกปืนออกตั้งแต่ต้นมันก็ไม่มีปัญหานะครับ <laughs> นี่ครับขันให้แน่นไปเลยนะครับตรงนี้ขันให้ครบ4ตัวนะครับ เปิบข้อดีของกอกแกกนะครับมันดีตรงนี้ครับ เสร็จนะครับสำหรับตัว Truck to Adapter นะครับใส่ประมาณนี้นะครับออกมาจะเป็นประมาณนี้นะครับด้านหน้าลูกยางจะหันเข้าด้านในของสเก็ตนะครับต่อไปกันนะครับ ด้านหลังนะครับอะแดปเตอร์ด้านหลังคือเราจะต้องหาคำว่า waterborne นะครับสีขาวตรงนี้นะครับเข้ามาด้านในตัวบอร์ดนะครับเข้ามาด้านในเป็นยังไงนะครับก็คือบอร์ดจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับเราจะไม่หันสีขาวลงไปข้างล่างนะครับเราจะหันมาด้านนี้แบบนี้นะครับโอเคไว้เป็นประมาณนี้นะครับวิธีการใส่นะครับเหมือนเดิมครับเอาแต่รอบนี้นะครับจะใช้เป็นถุงสีส้มนะครับ ถุงสีส้มคืออะไรนะครับคือน็อตด้านหลังของตัว waterborne นะครับเอา truck มาครับ truck ลี่ที่รัก
เอาไปเล่นไป
เฮ้ย แกะน็อตออกมาครับเช่นเดิมเทใส่กล่องไว้ก่อนก็ได้นะครับเราจะเอาออกมาใช้ทีละซองนะครับไม่งั้นวุ่นวายแน่หลังจากนั้นนะครับทุกคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผม เรามาอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็เอาน็อตตัวเมียใส่นะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนก็ได้หรือเริ่มจากด้านหลังก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าในส่วนนี้เราจะต้องใช้ มันจะต้องมีไขควงจับไว้ ด้านหน้าลงก่อนก็ได้ ให้เรานะครับเอาน็อตตัวผู้นะครับ กดลงไปข้างบนนะครับ ลงมาแบบนี้นะครับ ผมแบบนี้นะฮะ ชึบ แล้วเราก็เอาน็อตตัวเมียใส่ด้านล่างนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะยากนิดนึงนะครับคุณผู้ชมทุกคน หมุนให้เข้าไปนะครับเฟิบเฟิบเฟิบ เสียบ ง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ลงด้านนี้ก่อนนะครับเฟิบใส่ด้านนี้ลงไปนะครับ เชิบ แล้วก็น็อตตัวเมียนะครับ ใส่ลงไป ทุกครั้งที่เราประกอบบอร์ดนะครับ ให้เราคิดว่าเราประกอบเลโก้อยู่นะครับ มันจะได้ ไม่เครียดนะครับ นี่แบบนี้หลวมๆไว้ก่อนนะครับ อันนี้ลงครับ ชึบน็อตตัวเมียครับทำแบบนี้2ตัวหน้าก่อนเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันสอดเข้ามาได้เลยง่ายดี นี่ครับพอเราใส่ไปปุ๊บนะครับ หลังจากที่เราใส่แบบนี้นะครับ มันจะหลวมๆอยู่ใช่ไหมครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมให้เรานะครับ เอาไขควงนะครับ ที่มีกอกแกกหรือว่าไม่มีกอกแกกก็ได้แล้วแต่ประสงค์ใส่นะครับเปิบ กอกแกกได้ด้านเข้านะครับ แล้วก็ไขควงนะครับเบอร์10นะครับผมเพื่อจะใช้ไขควงนะครับ เป็นการจับตัวเมียตรงนี้เฮ้ยประแจนะครับ จับตัวเมียไว้ แล้วก็เอาไขควงนะครับกอกแกกเข้าไปนะครับ ผมเพื่อให้แน่นนะครับ มานะครับคุณผู้ชมก็หลังจากที่เราใส่ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ แน่นนะครับ เช็คว่าแน่นแล้วนะครับให้เอาลูกยางนะครับหันไปด้านนี้เสมอนะผมย้ำอีกรอบนึงครับหันไปด้านฟอนต์สีขาวเสมอนะครับ หลังจากที่เราใส่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอาตัวหน้ามาประกอบกันก่อนนะครับน็อต1ถุงนะครับผมมาใส่ตัวอะแดปเตอร์ก่อนนะครับ ด้านหน้าก่อนนะครับผมเทคนิคการใส่นะครับผมแกะออกมาขอ1ตัวก่อนนะครับ เทใส่ในนี้ก็ได้ ขอ1ตัวนะครับเอาน็อตตัวสั้นนะครับ ไม่สั้นมากเท่าไหร่นะครับ แทงลงไปที่รูหน้าก่อนเลย นี่นะครับ เปิบลงไปแบบนี้นะครับรูหน้าไม่รู้ใจ อะไรครับเนี่ย นี่ครับใส่ลงไปเปิบพอเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราเอาตัวเมียนะจ๊ะใส่ลงไปเลย ตัวเมียนะครับ ใส่ลงไปเลย นี่แบบนี้ แล้วเราก็ใส่น็อตตัวเมียไปก่อน นี่นะครับ ใส่น็อตตัวเมียไป นี่ใส่น็อตไปนะครับ ให้ตามรูที่เราเจาะไว้นะครับขออนุญาตเจาะรูสักแป๊บหนึ่ง grip tape ตัวนี้เขาแม่งดีมากเลย
ใช่ไหมพี่
ทนทานดีมาก สติ๊กเกอร์เขาโคตรเหนียวฟิลเสียจัด
ของเขาดี
นี่คุณผู้ชมเฮ้ยในคลิปไม่รู้ว่ามีที่บ่นปวดแขนหรือเปล่าแต่จริงๆผมปวดแขนอยู่นะเว้ยคลิปวันพุธอะที่พวกคุณดูกันอะผมล้มนะเว้ยมีช็อตล้มด้วยแล้วล้มเจ็บด้วยตอนนี้ก็คือปวดแขนอยู่เพราะฉะนั้นนะครับใครสงสารนะครับ สรุปไม่มีใครสงสารเลย ให้เราใช้นะครับ skate tool แรงก็ไม่ค่อยจะมี
<laughs> ถ้าวอเตอร์บนสงสารก็สีแดงนะครับ
ให้เราเอาไขควงหรือว่า skate tool นะครับจับด้านล่างไว้นะครับผมเห็นไหมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้เอา skate tool นะครับจับตัวเมียด้านบน แล้วก็กอกแกกไปเลยแต่ในส่วนนี้นะครับจะกอกแกกยากนิดนึงแต่ยังไม่ต้องแน่นทุกตัวนะครับเอาให้เอาตัวแรกนะครับที่เราประกอบเลยนะครับตัวอะแดปเตอร์ด้านหน้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็ไอตัวนั้นนะครับที่หลุดนะครับนี่นะครับเอาตัวที่หลุดนะครับมาใส่ด้านบนนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่นี่นะครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราประกอบตัวนี้เสร็จแล้วนะครับเอามาลงครับ ขยี้ลงไปครับขยี้ grip tape เขาคมมากเลยนะเจ้าเนี้ย Surf Decal บาดขาพี่หมดแล้วนะ <laughs> ใส่ลงไปแบบนี้นะครับหลังจากนั้นครับใส่ตัวเมียครับน็อต kingpin ของ Waterborne เชิบเชิบเชิบ ให้เราดันขึ้นเล็กน้อยนะครับเทคนิคนะครับเทคนิคของ Waterborne นะครับดันตรงนี้ขึ้นเล็กน้อยครับหลังจากนั้นนะครับใช้ skate tool ขันเข้าไปครับ นี่ครับแน่นแล้ว วิธีเช็คนะครับไม่ต้องขันแน่นมากนะครับเดี๋ยวเราต้องเอาไปขยี้อีกนะครับโอเคประมาณนี้ครับสำหรับข้างหน้าไปตัวหลังต่อกัน หลังจากที่เราใส่น็อตหลวมๆแล้วนะครับพอเราจับเช็คสภาพแล้วนะครับเราเอาประแจนะครับจับตัวเมียไว้นะครับด้านหลังด้านนี้ครับให้เอาไขควงนะครับ ขันได้เลยส่วนอีกด้านหนึ่งก็ให้ใช้น็อตให้ใช้ประแจนะครับ จับไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ขันให้แน่นได้เลยตรงนี้ ปึ๊บขันให้แน่นทุกตัวนะครับคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราใส่อะแดปเตอร์ทั้งหน้าทั้งหลังแล้วนะครับให้เอาลูกปืนนะครับ ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับยังไม่ได้ล้างเลยหลังจากนั้นนะครับให้เราใส่ลงไปนะครับปึ๊บเอาตัวล้อที่เราจะใส่ก่อนนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเอาล้อนะครับปั๊มลงไป ทั้งสี่ครับทุกคน
อีสานเฉย
ปั๊มทั้งสี่นะครับผม นี่ครับหลังจากที่เราปั๊มไปแล้วนะครับให้เราเอาลูกปืนอันต่อไปนะครับลงไปเลยหลังจากนั้นเอาตัวตรงกลางนะครับตรงนี้ spacer นะครับ spacer เขาเรียกว่า spacer นะครับลงไปชึบ เอาล้อใส่กด เสร็จนะครับหนึ่งอันแหวนรองครับแหวนรองลงครับ เชิบ แล้วก็เอาล้อลงไปครับ หลังจากนั้นครับแหวนรองอีกอันหนึ่งครับเชิบน็อตครับ น็อตใส่ลงไปนะครับ น็อตลงไปครับ เชิบเชิบ เสร็จแล้วครับหนึ่งล้อเดี๋ยวเรามาปรับเรื่องความหลวมกันอีกทีหนึ่งนะครับไปล้ออันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราทำสคริปต์ไปตอนเสร็จ4ล้อเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่ล้อครบหมดแล้วนะครับให้เรานะครับขันล้อออกสักเล็กน้อยนะครับเอาที่เราถนัดนะครับนี่อย่างที่ผมถนัดก็คือเอาออกเยอะขันล้อออกนะครับขันล้อออกคือยังไงนะครับทวนเข็มนาฬิกานะครับโอเคครับคุณผู้ชมหลังจากที่เราเอาน็อตออกหลวมๆแล้วนะครับก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับผมหัดใช้เอวเรานี่สวยไหม ใครสนใจนะครับทั้งสติกเกอร์แปะบอร์ดนะครับเราสามารถ custom ได้เองนะครับใคร custom นะครับเอาให้สุดสายนะครับผมสามารถทักไปที่เพจนี้ได้เลยนะครับ Surf Beacon นะครับผมตรงนี้นะครับผมส่วนใครนะครับสนใจ Waterborne นะครับตัวช่วยที่สามารถให้คุณมาเล่น surf ได้นะครับตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ครับแฟนเพจ Waterborne Thailand นะครับประกัน1ปีนะครับผมและตอนนี้มีสี limited ด้วยนะครับอยากได้มารีวิวมาก Waterborne ครับดูคลิปนี้แล้วนะครับผมขอสักอันหนึ่งสีแดงเอามาใส่ตัวหลักแล้วเดี๋ยวจะโปรโมทให้ทุกคลิปเลยอยากได้ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับช่วยกันแชร์นะครับคนละ1แชร์นะครับ1กดไลค์1 Subscribe ไม่ยากเลยนะครับส่วนถ้าใครมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างนี้เลยนะครับผมโอเควันนี้มีประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ของเรานะครับการเปลี่ยนสเก็ต street ให้กลายเป็น surf skate นะครับแบบนี้เฟี้ยวนะครับเดี๋ยวเราไปดู insert กันนะครับผมขอบคุณทาง Surf Decon มากๆเลยนะครับที่มีของเล่นดีๆมาให้เล่นกันนะครับแล้วก็ขอบคุณ Waterborne Thailand มากเลยนะครับที่ส่ง Waterborne อะแดปเตอร์นะครับทั้งหน้าทั้งหลังมาให้เราใช้กันนะครับขอบคุณมากเลยวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์ Subscribe และแชร์กับวรกชนวิลเลอร์ Channel ด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ทำอะไรนะครับคอมเมนต์ด้านล่างไว้นะครับวันนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าแกงๆ see you pigs.
Whoa, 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 whoa. The eyes, yeah. First car, yeah. นี่คือสิ่งที่ได้มันมา yeah my first car, yeah. ที่เริ่มทำเลยได้มันมา yeah my first car, yeah my first car, yeah my first car. One two three like a four to the million and I on the line and don't mind คือมาดูเนี่ยเรื่องไม่บอดทางบ่มีไม่มีเนี่ย but my energy ที่ I get นะมันมีเพียง You see me this on my way ที่ I say นะมึงควร get I will check ที่ VVS ให้พวกเด็กเนี่ยมันได้เห็น อยากจะเป็นในสิ่งที่ชอบ ให้มันลองก่อนที่มึงจะตีว่ามันผิดหรือมันไม่ผิดสิ่งที่ไม่ดีมึงก็แค่เตือนอย่าบิดเบือนในความเป็นจริง ให้มันลองก่อนมึงก่อนมึงค่อยสิเพราะว่าดีมของคนที่มี I don't feel เหมือนคนที่ดัง ไม่สำคัญว่าฝันอะไร ไม่ว่าใครแค่มึงลองทำไม่ว่ามันจะคืออะไรสนอะไรถ้ามึงรักมัน First car นี่คือสิ่งที่ได้มันมา yeah my first car yeah ที่เริ่มทำเลยได้มันมา yeah my